นี่วันนี้จะมาแนะนำวิธีทำคลิปง่ายๆนะครับ จาก iPhone ก็ไปที่ศูนย์ปุ่มพิการเขาเรียกถูกปุ่มพิการนะครับผมเรียกแบบนี้ แล้วก็มาที่ศูนย์ควบคุม จากนั้นก็มาที่อัดภาพนี่เราก็อัดภาพเลยสาม สองดูข้างบนครับหนึ่งโอเคนี่อัดภาพไปแล้วนะครับเราก็ไป ที่แกลเลอรี่คราวนี้ผมต้องการที่จะเอา ภาพสักภาพมาทำคลิปเป็นภาพนิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะภาพนิ่งภาพมันเป็นทำคลิป เนี่ยเอาภาพนี้แล้วกันนี่ภาพนิ่งภาพนี้มาทำคลิป วิธีการก็คือผม แตะไปที่ภาพแล้วก็นี้ มันก็จะปาไปหมุนหรือว่าจะปาขึ้นไปข้างบนให้หงายไปแล้วก็กลับลงมา เป็นแบบนี้ได้เลยนะครับนี่นี่ปาไปได้หมดเลย เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็ จะคัดลอกไปไว้ที่อื่นก็ได้นะครับเป็นจะไปจะพบภาพนี้อย่างเดียวถ้าไม่คัดลอกหรือจะแชร์ก็ได้นะครับได้หมด หลังจากนั้นเราก็กลับไปที่เดิม ไปที่ปุ่มพิการ แล้วก็มาที่หยุด คราวนี้นี่ครับบันทึกหน้าจอเรียบร้อย วิธีการตัดไปก็คือ เมื่อบันทึกหน้าจอเรียบร้อยเนี่ยเราก็กลับไปที่แกลเลอรี่ นะครับไปที่แกลเลอรี่เหมือนเดิม อันนี้เรียบร้อย คราวนี้ก็ไปนี่คือคลิปล่าสุดที่ผมทำไว้เมื่อกี้คราวนี้ก็มาที่แก้ไข นี่มาที่แก้ไขคลิปแก้ไขแล้วก็เริ่มการตัดต่อนะครับนี่ตัดต่อจากด้านหลังมาก่อน อันนี้นี่ก็คือแค่นี้ จะไม่ต้องเห็นนะครับตัวหนังสือที่เราไม่ต้องการเห็นแล้วก็ข้างหน้า นี่ก็แค่นี้ งั้นก็ลองมาดู นี่ อันนี้ก็ไปตามที่เราต้องการแล้วนะครับนี่เป็นแบบนี้ ถ้าเกิดมันยังเยอะไปก็เรามาตัดแบบนี้เลยแล้วก็มาเริ่มใหม่ โอเค นี่ แล้วถ้าต้องการไม่เห็นภาพนี้เราก็ตัดออกนะครับเราก็ตัดออกได้ นี่แบบนี้แล้วก็เสร็จสิ้น แล้วก็ไปที่บันทึก เป็นคลิปใหม่ก็แค่นี้เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยกลับไปดู นี่นี่คลิปเก่านี่คลิปใหม่จากสี่สิบแปดเหลือสิบหกนี่ แบบนี้เห็นไหมครับ นี่ นี่ง่ายๆแบบนี้นะครับทุกคนก็สามารถทำได้แต่ว่าไม่มีแอปอันนี้เป็นของ iPhone นะครับก็ฝากไว้ด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับ